Break loose, tight grip. Now get me unconscious when she bit up on her lip. It was a lost cause, a fast fight. She ain't taking any prisoners and she's just playing. Loading the bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows how to get down into the kickback. When my heart is the ground, she said, "You think you're so tough, baby? Put your hands up." Loading the bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet stick shooter. She knows how to get down into the kickback. When my heart is the ground, she said, "You think you're so tough, baby? Put your
สวัสดีครับตอนนี้พวกคุณก็มาอยู่กับรายการ MG Legend ตอนนี้คุณอยู่กับในเกม Resident Evil 4 ใน Limited Edition เอ้ย Mobile Edition สิแหม่ลืมไปนะครับผม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเอาออกนี่ก่อน เราก็จะมาเล่นในโหมดของ Agent นะครับผมนะเราเลือกกันต่อภารกิจที่ 5 กันเลยครับผม ช่วย Ashley ครับผมลูกสาวประธานาธิบดี เราได้มุ่งหน้าไปถึงโบสถ์กันแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมขอขายของก่อน <laughs> ขายของแป๊บนะฮะ ว่าผมเอาของพวกนี้มาจากไหน แล้วผมก็ทำการลบออกไปไกลๆส้นตีนก่อนเลย <laughs> โอเค มาสนใจไว้ทำไมเหลือนัดเดียว ทิ้งเลยสิครับ ขาย <laughs> เอาไว้อยากทำไม ก็ขายไปซะเลย โอเค นั้นไอ้หยังวะ อย่าพึ่ง เว้ย โอ้ นี่มัน ซื้อเลยครับ แล้วก็มาตรงนี้ กระเป๋าขยะใหญ่เพิ่มขึ้น เชดเดโอเค piercing มีระเบิดมาโชเวอร์เรียบร้อยแล้ว scope ผมว่าไม่จำเป็นต้องใช้หรอก เพราะว่า มัน ตัวมันพิลึกพิลึกนะฮะ เดี๋ยว อัพ magnum ปืน magnum 40 บาท <laughs> magnum 40 บาท บาทปอหยังโอเค เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูแป๊บ <laughs> เฮีย มีกระสุน กระสุน เดี๋ยว ตอนนี้ก็ผมก็อัพ TMP จนแบบติดกระสุน infinite แล้วครับผมนะ ทีนี้ก็คือแบบจะแม่งเฮียอะไรผมก็ไม่หวั่นเกรงอะไรสักอย่างละ มาซื้อสักชุดหนึ่ง สองชุดก็ได้นะสำหรับไอ้พวก magnum กับมาโทเวอร์ครับผม ปืนยิงระเบิดมาพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย Here we go เฮ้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  มา ในที่สุดลีออนก็มาถึงโบสถ์จนได้ ข้างในโบสถ์นั้น มันดูเงียบเหงา แล้วก็ยังมีฟ้าผ่าลงมาอีกจากข้างนอก แอชลีย์ที่ไหนกันนะ ลีออนก็เริ่มการค้นหาด่วนนั่นไงอีเหี้ยแม่ง <laughs> พูดถึงก็มาเลย นะ อย่างที่บอก ผมก็สามารถใช้กระสุน infinite ได้ไปที่เรียบร้อย เอ้ยเชี่ยแม่งพึ่ง เฮ้ย อีกแล้วเข้ามาทีละนี่ลืมตลอดเลย มา not apply laser stun not apply โอเค ไม่ใช้ไม่ใช้ ถือว่ามันกากเกินไปครับผม เอาแค่แบบ ตังคูณ5ก็พอแล้วไอ้เหี้ยกูจะไปเตะไอ้สัตว์ ดีดหน้าแม่ง จะกอดละ จะกอดหัวไม่ให้กอดเว้ยไอ้สัตว์ อ๋อไม่ตายกูก็เฮ้ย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 พ่อไอ้สัตว์เฮ้ยเชี่ยรับประกัดหูสองตัวเชี่ยแม่งพ่อมึงสิไอ้สัตว์เฮ้ยถอยกูไอ้ ออกไป ออกไปไอ้เหี้ยกูโอ้โห สองตัวสองตัว ยิงดาดไอ้เชี่ยไม่สามตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย frag grenade เอาสัตว์ไอ้เชี่ย frag grenade ไม่มีไอ้ชิบหายละโอ้โห ต้องยิงรัว โอ้ยเหี้ยเอ้ย ได้กุญแจเฉยไอ้สัตว์แม่ง แต่ก็ดีอ่ะ คือ มีกระสุน TMP แบบ Infinite อย่างเงี้ยมันดีจริงๆครับผมนะ ใช้ในลุยเป็นทุกตอนอ่ะแต่ว่าจะใช้ก็ต่อเมื่อถ้าเกิดว่าผมสามารถปลดล็อกด่านนั้นได้แล้วนะ <laughs> เรื่องกระสุนแบบอย่างอื่นนี่ไร้ประโยชน์เลยทันทีแต่ damage TMP นี่น้อยสุดแล้วนะจริงๆครับจริงๆ damage TMP น้อยที่สุดแล้วโอเค พอได้นี่มาปุ๊บ <coughs> เดี๋ยว จำได้ว่าตอนนี้มีของ ตรงประมาณนี้เปล่าตรงนี้อันนี้ไงอ้าว เก็บเป็น ซีเพียแบงเกิลเหมือนจะเป็นกำไลข้อมือ ใส่ไข่มุก5ดอกนะ ไม่สามารถใส่ของได้เอ้ยจะว่าไปผมลืมเดี๋ยว map treasure อ๋อโอเค อยู่ครบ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  เก็บของลอกนอกไปเยอะเกินไปหน่อยนะอ้าวมีอยู่ตัวหนึ่งมีอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้อย่ายิงโอ้โหนั่นไง ดีดเข้าไส้มาแล้วก็ยิงอ้ายตายซะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโหดร้ายอ่ะ infinite ตลอดด้วยนะ ต้อง คือจะใช้คือในกรณีจะใช้ไม่ได้เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่สามารถเคลียร์ด่านนั้นได้นะมันก็จะไม่ทำการเปิดใช้ กระสุน infinite ยิงไกลแม่งอ่ะยิงไกลแม่งอ่ะ ยิงเอาเชี่ยรับประกัดโอ้โห โอ้โหรับประกัดยิงยิงยิงเต้นเลยเต้นเป็นชักกระตุกเลย <laughs> อันนี้ก็ด้วยตาย มีอีกไหม มีอีกไหมไม่มีแล้วก็ผมก็ข้ามไปแล้วนะโอเค ตรงนี้ก็จะมีของบางอย่างที่เรียกว่าปัง spinel นี่เองครับผมรู้สึกว่า spinel นี่ขายราคาน้อยที่สุดแล้วนะ ได้ประมาณสัก1,000อ่ะโอเค ได้ red herb red herb เสร็จเดี๋ยวมีครบเซตยัง red herb green herb แล้วก็ yellow herb แป๊บนึงมากระสุนปืน handgun เก็บก็เก็บมาอะไรก็เก็บได้ก็เก็บไปครับผมตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วไอ้เรื่องกระโปรงกระเป๋าเนี่ยมีเยอะ นะ อันนี้ก็ ผสมรวมกันหน่อยนะเปลี่ยนพื้นที่ได้นิดนึง อย่างนั้นก็ได้แค่2เพราะยังไงซะไอ้กระสุนปืนแฮนด์กันเนี่ยเก็บได้แค่50นัดต่อ1กล่องนะครับผมนะ นึกถึงนมปริมาตรไอ้อะไรวะแลตาซอย50บาท ไอ้เหี้ยแลตาซอย5บาทดินะ นึกถึงแลตาซอยเข้าไว้มาเปิดประตูใช้กุญแจที่เราเก็บได้จากไอ้ตัวร้านปากัสเมื่อกี้นะจากเจ้าของร้านปากัสแม่งตามเจ้านี่มาถึงนี่เลยนะ ข้างหน้าลีออนกับแอชลีย์นั้น ได้ อะไรเนี่ย ปรากฏตัวแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว แอชลีย์ นะลีออนพบผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนั่งอยู่ตรงมุม ของมุมห้อง มุมของห้องนี้ก็เลยแบบตกใจกลัวอย่าเข้ามานะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสิแอชลีย์นะทุกอย่างไปได้ดีฉันลีออนฉันอยู่ภายใต้คำสั่งในการมาช่วยเธอ หลังจากที่ได้ยินลีออนแล้วแอชลีย์ก็ใจเย็นลงแล้วก็ หน้าเธอนั้นก็ฟังดูว่าเชื่อถือมาก พ่อของหนูเหรอ ใช่แล้ว ฉันจะพาเธอออกไปจากที่นี่ นะ เดี๋ยวก่อนอื่นอยู่นี่ก่อนครับน้อง อยู่นี่ก่อนครับน้องอยู่นี่ก่อนครับน้องใจเย็นใจเย็น เอา ไอ้เชี่ย โอ้ โอ้โห อี โอ้เริ่มเกมใหม่เลยไอ้สัสฆ่าแอชลีย์ตาย ไอ้บ้า ไอ้ละปากัดยิงรัวๆแม่ง ไอ้สัตว์ ยิงแม่งไอ้เหี้ยเสียเวลาว่ะโอ้โห ไอ้เชี่ยยิงหัวก็ headshot ตายเฉย อีบ้า แม่ง จะตายไม่ตายแต่มันตายอะไรกระสุนกูไอ้ตอนนี้โธ่ อะไรวะอ่อนแอชิบหาย เชี่ย ไหนดูดิ ชัวร์เลยของหายหมดนั่นไงกูว่าละไอ้เหี้ยโอ้โหอีแอชลี่ แอชลี่อีเด็กตัวกุ้ย เพลง บอกดีกว่าภารกิจล้มเหลวลูกสาวท่านประธานาธิบดีตายเรียบร้อยกูโดนลาออกโอเค ไป รีบด่วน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 ไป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  แม่ง อะไรก็ไม่นั่นเลยไม่เอื้ออำนวยต่อกูเลยอีแอชลี่กูแค่จะยิงกล่องไอสัตว์แล้วมึงก็แม่ง ห่วย โอ้ย โอ้ ต้องขึ้นไปสินะ ไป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 ไอ้ห่าแม่งเสียเวลาชาวบ้านชาวเมืองเขาห่วย อีเด็กดวก อี แอชลี่ เดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวถ้าเอาจากที่นี่ไปกูจะเอาคืนแน่ไอ้เหี้ย มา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 ไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปอีกฝั่งหนึ่ง มึง ยืนจ้องหน้าเอาเชลาปากัส กูยิงให้มึงตายแล้วก็ได้ไอ้เหี้ย เรียบร้อยอ้าวมีอีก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 ครับมีอีกมีอีก มึงจะไปไหนฮะ ฮะ กว่ามันจะยิงโดนนะไอ้เหี้ย แม่ง ค่าในคอมนี่กราดได้ศาสตร์มาก โอเคสไปแนลอันนี้ก็ปั้ง เลดเฮิร์บ รีบด่วนเลยครับรีบด่วนเลยอาจจะนานแน่ๆเลย ไม่น่ายิงหัวให้ตายห่าเลยแอชลี่ อีเด็กกระโปงแม่ง อีกานิ้ว อี แม่ง เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ โอ้โหไปขึ้นไป ขึ้นไปเสร็จจากนั้นวิ่งเข้าห้อง วิ่งเข้าห้องแล้วก็ มึงหลีกไปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอยู่ตรงนี้อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง มามึงเข้ามาไอสัตว์ มึงเข้ามา มึงจะเข้าไม่เข้า ฮะ นั่นเออยิงกราดไอเชียรปากัสจริงด้วยไปเอาเชี่ยห้องปิดอีกห้องปิดตายอีกเอายืนตันหาพ่อมึงฮะไอสัตว์ตาย มามีอีกไหมมีอีกไหมอย่าพึ่ง แอชลีย์อย่าพึ่งตามมาเดี๋ยวเฮียขอเคลียร์ข้างล่างก่อนนั่นไงกูว่าแล้วมา ระเบิดกูพร้อมละแม่ง มึง ออกไปแดก ตูมเอาเชี่ยแม่งไม่โดนอีกโอ้โห เสียดายช่างมันพื้นที่กูมีเยอะไม่นั่นอะไรเพราะกูมีมี่ <laughs> กูมีนี่นะเว้ย เฮ้อเอาไง ยิงแม่งอะ ยิงมั่วก็ช่างอะ ตาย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  เรียบร้อยตาย มา ข้างล่างมีอีกไหมเอาเชี่ยแม่งยังไม่หมด ยังไม่หมดครับยังไม่หมดไอ้ห่าแม่ง <laughs> ตายไอ้เชี่ยละประกัด มึงก็อึดจังเนาะตายสิเฮ้ย ต้องลงไปบกข้างล่างถึงจะมันมาแน่ ลงมาแล้วมึงมีซ่าอะไรกับกูไหม เชียละปะกัส ทำไมมันเยอะอย่างนี้นะครับ ตาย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  ตาย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตละมึง เดี๋ยวขอเก็บก่อนเก็บตังค์เก็บตังค์ จากนั้นก็ไปที่ช่องเก็บของ ครบเซต ให้ อีแอชลีย์แดกซะมา เรียก follow me มาเน่อีดอกนี่ มาเร็วๆเดี๋ยวมีธรรมเนียมกฎ ในการเล่น Resident Evil นะครับผม <laughs> <laughs> โอเค ไหนๆก็เรามีแอชลีย์แล้ว เราก็ได้ทำการใส่สูตรแอชลีย์ Power Up นะ แข็งแกร่งขึ้น <laughs> มิน รู้แล้ว เนี่ยส่องกางเกงในแอชลีย์เห็นบอโอ้โห พอดีว่าไม่ใช่ในคอมพิวเตอร์เนาะงั้น <laughs> บอกแล้วกูจะเอาคืนมึง <laughs> บอกแล้วว่ากูจะเอาคืนมึงอีแอชลีย์ <laughs> เป็นไงล่ะ <laughs> เดี๋ยว แล้วก็ reload แป๊บ reload ก่อนโอเค แม่งประหยัดกระสุนนิดนึง แม็กนัมเอ้าเฮ้ยเชี่ยกูลืมให้ <laughs> ลืมให้แอชลีย์มา แดกซะอีดอก12 นาทีกว่าแล้วโอเคครับงั้นออกไปจากที่นี่กันเลย โยโฮ ลีออนก็ออกไปพร้อมกับแอชลีย์ ฮะ ในขณะที่ลีออนกับแอชลีย์กำลังจะออกจากโบสถ์แซดเลอร์ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา ฉันจะเอาผู้หญิงคนนี้ไป แกเป็นใครนะฮะ ถ้านายอยากจะรู้ ชื่อของข้าคือ ออสมันแซดเลอร์ หัวหน้ากลุ่ม การสื่อสาร แกต้องการอะไรเนี่ยฮะ การปฏิวัติต่อโลกโดยใช้พลังนั่น พวกเราได้ลักพาตัวผู้หญิงคนนี้ ตามคำสั่งเอาไปให้พลังกับของพวกเราแล้วส่งกลับไปหาเธอ แอชลีย์บอกว่าเรียกว่าหนูคิดว่าหมอนี่แหละเป็นคนฉีดเข้าใส่หนู ทำอะไรกับเธอกันแน่เนี่ย พวกเราเพิ่งจะฝังของขวัญให้ ก่อนที่เธอจะกลับไปหาพ่อของตัวเอง แต่ก่อนหน้านั้นฉันคิดว่าฉันอยากจะถามเกี่ยวกับท่านประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาสำหรับการบริจาคน่ะเนี่ย โชคชะตาเรื่องเงินอย่างนั้นเหรอที่จะเอามาให้กับนายฮะแซดเลอร์ ฉันเชื่อว่าฉันลืมบอกแกไปอย่างหนึ่งฉันเองก็ให้สำหรับแกด้วยเหมือนกัน เคตอนฉันสลบนี่หว่า ฉัน ข้าระวังอย่างจริงจังเลยว่าเป็น ของขวัญชนิดพิเศษแบบเล็กๆด้วยแหละ มันเพิ่งจะก่อตัวนั่นเอง และนายก็จะกลายไปเป็นหุ่นเชิดของข้า พาไปสู่โชคชะตาเจ้าจะยอมรับหรือไม่ จะฟังดูเหมือน เอเลี่ยนบุกรุกโลกเลยวะถ้านายจะบอกอย่างนั้นเนี่ยนะ สัญญาของแซดเลอร์กลุ่มศัตรูวิ่งเข้ามาหาลีออน แอชลีย์และลีออนหลบการโจมตีแล้วกระโดดออกไปนอกหน้าต่าง เป็นไงบ้าง นะ ลีออนจะเกิดอะไรขึ้นกับเราจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอก พวกเราจะต้องจัดการเรื่องนี้ได้ เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ หลังจากที่ช่วยแอชลีย์แล้วลีออนก็ ไปสู่สถานการณ์ใหม่ๆ ที่จะเผชิญหน้า เรียบร้อย mission clear ไอสัตว์แม่งนานจัง <laughs> โอ้งั้น ผมก็จะขอจบ part เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ